ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอะไรวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .สอง โรงเรียนอนุบาลวงศสวัสดิ์พัฒนา โดยครูอิ๋วภนิดาวงศ์สวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สอง ทุกคน มาพบกับครูอิ๋วในช่วงบ่ายของวันพุธที่ ยี่สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในช่วงบ่ายนี้เราจะมาทบทวนหน่วยที่ หก กันนะคะ Unit หก เรื่อง My Pets My Pets สัตว์เลี้ยงของฉันนะคะ สัตว์เลี้ยงของฉัน ในหน่วยนี้เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ และ grammar ไวยากรณ์ ให้นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือไปหน้า หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลย นักเรียนทุกคนเปิดหน้า หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ มาดู first try นำเข้าสู่บทเรียนนะคะ หัวข้อที่หนึ่งค่ะ listen and say ฟังและพูด มาดูรูปภาพกันนะคะ มีทั้งหมด สี่ ภาพนะคะ มาดูภาพแรกกันก่อนค่ะ มีประโยคสนทนานะคะ เขาบอกว่า Look Sue Look Sue มองดูโน่นสิซู มองดูโน่นสิซู What's that? What's that? นั่นมันคืออะไร นั่นคืออะไร Let's go and see. Let's go and see. ไปดูกันเถอะ ไปดูกันเถอะ มาดูภาพที่สองนะคะ Is it a dog? Is it a dog? มันคือสุนัขใช่หรือไม่ มันคือสุนัขใช่หรือไม่ Is it a cat? Is it a cat? มันคือแมวใช่หรือไม่ มันคือแมวใช่หรือไม่ มาดูภาพที่สามกันค่ะ It's a puppy. It's a puppy. มันคือลูกสุนัข มันคือลูกสุนัข Let's take it home. Let's take it home. เราเอามันกลับบ้านกันเถอะ เอามันกลับบ้านกันเถอะ อ่า มาดูภาพสุดท้ายค่ะ I have a puppy. I have a puppy. ฉันมีลูกสุนัขหนึ่งตัว ฉันมีลูกสุนัขหนึ่งตัว I love dogs. I love dogs. ฉันรักสุนัข ฉันรักสุนัข เดี๋ยวเราไปดูหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อเลยค่ะ มาดูหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม กันนะคะนักเรียน ในหัวข้อที่สองค่ะ practice practice ฝึกทักษะนะคะ look and say look and say ดูภาพและพูดนะคะ ให้นักเรียนดูภาพแล้วก็พูดนะคะ อ่า มาดูภาพแรกนะคะ I have a dog. I have a dog. ฉันมีสุนัขหนึ่งตัว I love dogs. I love dogs. ฉันรักสุนัข ฉันรักสุนัขนะคะ มีสุนัขหนึ่งตัว มาดู มีแมวกี่ตัวคะ มีแมวหนึ่งตัว พูดว่ายังไงคะนักเรียน I have a cat. I have a cat. I love cats. I love cat. ฉันมีแมวหนึ่งตัว ฉันรักแมว ฉันรักแมวนะคะ มาดูปลาค่ะ ปลามีกี่ตัวคะนักเรียน มีสามตัว หลายตัวนะคะ เราใช้อะไม่ได้นะคะ เราก็เลยพูดว่า I have fish. I have fish. ฉันมีปลา I love fish. I love fish. ฉันรักปลานะคะ ฉันมีปลา ฉันรักปลา มาดูนกค่ะ นกมีหลายตัวเลย เราจะพูดยังไงคะนักเรียน พูดว่า I have birds. Birds เติม s นะคะ I have birds. I have birds. ฉันมีนก I love birds. I love birds. ฉันรักนกนะคะ ฉันรักนก ไปดูหัวข้อต่อไปเลยค่ะ มาดูหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ Study more. Study more. กิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ Listen and read. Listen and read ฟังและอ่านนะคะ ให้นักเรียนฟังและอ่านตามคุณครูนะคะ มีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะ คุยกัน เด็กผู้ชายถามว่า Tina, do you have birds? Tina, do you have birds? อ่านตามคุณครูค่ะ Tina, do you have birds? แปลว่าอะไรคะนักเรียน ตีนา คุณมีนกไหม คุณมีนกหรือไม่ ตีนาตอบว่ายังไงคะ อ่านตามคุณครูค่ะ No, I don't. No, I don't แปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่าไม่มีนะคะ ไม่มีนก I have a dog อ่านตามคุณครูค่ะ I have a dog แปลว่าอะไรคะ I have a dog ฉันมีสุนัขหนึ่งตัวอะแปลว่าหนึ่งนะคะ ฉันมีสุนัขหนึ่งตัว มาดูหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่กันนะคะ อ่านตามคุณครูค่ะ What pet do you have, Bill?
แปลว่าอะไรคะนักเรียน What pet do you have, Bill? คุณมีสัตว์เลี้ยงอะไร บิลนะคะ คุณมีสัตว์เลี้ยงอะไร บิล บิลก็ตอบว่า I have a bird อ่านตามครูค่ะ I have a bird แปลว่าอะไรคะนักเรียน I have a bird ฉันมีนกหนึ่งตัวนะคะ ฉันมีนกหนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปเลยค่ะ มาดูข้อสองกันค่ะ นักเรียน practice in pair นะคะ จับคู่ฝึกสนทนา มาลองฝึกพูดกันนะคะ พูดตามคุณครูค่ะ Sue, do you have pets? แปลว่าอะไรคะนักเรียน Sue ก็คือ Sue Do you have pet? คุณมีสัตว์เลี้ยงไหม คุณมีสัตว์เลี้ยงหรือไม่ ซูตอบว่าอะไรคะ อ่านตามครูค่ะ Yes, I do. Yes, I do แปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่ามีนะคะ มีสัตว์เลี้ยง เพื่อนก็ถามต่อไปว่า What pet do you have? What pets do you have? คุณมีสัตว์เลี้ยงอะไร คุณมีสัตว์เลี้ยงอะไร ซูก็ตอบไปว่า I have a rabbit. I have a rabbit. นักเรียนอ่านตามครูค่ะ I have a rabbit. ฉันมีกระต่ายหนึ่งตัวนะคะ ฉันมีกระต่ายหนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ มาดูหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า กันค่ะนักเรียน หัวข้อที่สามค่ะ Look and read ให้นักเรียนดูภาพแล้วอ่านนะคะ ดูภาพแล้วอ่าน ประโยคแรกค่ะ อ่านตามครูค่ะ Amy, do you have pets? Amy, do you have pets? แปลว่าอะไรคะนักเรียน เอมี่ คุณมีสัตว์เลี้ยงหรือไม่นะคะ เอมี่ คุณมีสัตว์เลี้ยงหรือไม่ เอมี่ตอบว่า อ่านตามคุณครูนะคะ Yes, I have a parrot. แปลว่าอะไรคะนักเรียน Yes แปลว่ามีนะคะ มี ฉันมี a parrot คืออะไรคะ นกแก้วนะคะ ฉันมีนกแก้วหนึ่งตัว มาดูประโยคต่อไปค่ะ Where is it? อ่านตามคุณครูค่ะ Where is it? แปลว่าอะไรคะ Where แปลว่าที่ไหน มันอยู่ที่ไหน ตอบว่าอะไรคะ อ่านตามคุณครูค่ะ It's in the cage.
แปลว่าอะไรคะ Is in the cage. In แปลว่าข้างใน มันอยู่ในกรงนะคะ cage ก็คือกรงนะคะ มันอยู่ในกรง มาดูภาพที่สองกันนะคะ Where is the chick? อ่านตามคุณครูค่ะ Where is the chick? แปลว่าอะไรคะนักเรียน Chick แปลว่าลูกไก่ Where แปลว่าที่ไหน ลูกไก่อยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ที่ไหนคะนักเรียน อยู่ใต้โต๊ะใช่ไหมคะ อ่านตามคุณครูค่ะ Is under the table. แปลว่ามันอยู่ใต้โต๊ะนะคะ มาดูภาพที่สามกันค่ะนักเรียน อ่านตามคุณครูค่ะ Where is the radio? แปลว่าอะไรคะนักเรียน Radio ก็คือวิทยุนะคะ Where แปลว่าที่ไหน วิทยุอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนคะ อยู่บนโต๊ะนะคะ อ่านตามครูค่ะ Is on the table. แปลว่ามันอยู่บนนะคะ on แปลว่าบน มันอยู่บนโต๊ะนะคะ มันอยู่บนโต๊ะ มาดูภาพสุดท้ายกันค่ะ อ่านตามครูค่ะ Where is the egg? แปลว่าอะไรคะนักเรียน egg แปลว่าไข่ ไข่อยู่ที่ไหนค่ะ Where แปลว่าที่ไหน ไข่อยู่ที่ไหนคะ อยู่ในกระทะใช่ไหมคะ อ่านตามครูค่ะ Is in the pan. แปลว่ามันอยู่ใน in แปลว่าในนะคะ มันอยู่ในกระทะค่ะ มาดูหัวข้อที่สี่กันนะคะ Look and think. Look and think. ให้นักเรียนดูและคิดนะคะ ให้นักเรียนดูและคิด อ่า เรามาทบทวนนักเรียนจำได้ไหม ครูสอนไป under on in under on in มีท่านักเรียนยังจำท่าได้ไหมคะ ไปฝึกทำนะคะ จะได้จำได้นะ under อยู่ข้างใต้นะคะ under อยู่ข้างใต้ on อยู่ด้านบนนะคะ on อยู่ด้านบน in อยู่ข้างในนะคะ under on in ทบทวนคำศัพท์ในหน่วยที่หกกันนะคะนักเรียน คำแรกค่ะ a puppy อ่านตามคุณครูค่ะ a puppy A puppy แปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่าลูกสุนัขนะคะ มาดูคำต่อไปค่ะ อ่านตามครูนะคะ A rabbit A rabbit แปลว่าอะไรคะ กระต่าย ใช่แล้วค่ะ มาดูคำต่อไปค่ะ A bird A bird A bird แปลว่า นก ใช่แล้วค่ะ มาดูคำต่อไปค่ะ A pet A pet A pet แปลว่า อะไรคะนักเรียน สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงนะคะ คำต่อไปค่ะ have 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 แปลว่าอะไรคะ แปลว่ามีค่ะ have แปลว่ามี ต่อไปค่ะคำสุดท้ายค่ะ love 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 แปลว่า รักค่ะ แปลว่ารักนะคะ มาดูงานที่นักเรียนจะต้องทำส่งคุณครูในคาบนี้กันนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่ลงในสมุดวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ลงวันที่วันนี้นะคะ Wednesday วันพุธที่ ยี่สิบสาม อาร์ ดี นะคะ เดือน February เดือนกุมภาพันธ์นะคะ คศ สองพันยี่สิบสอง นะคะ เขียนว่าแบบฝึกหัด ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ถูกต้องตามความหมายนะคะ มาดูข้อหนึ่งค่ะ กระต่าย คำศัพท์ภาษาอังกฤษว่าอย่างไรคะ กระต่ายก็คือ rabbit นะคะ rabbit เขียนยังไงคะนักเรียน เขียน R A B B I T rabbit นะคะ rabbit แปลว่ากระต่าย ให้นักเรียนหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ลูกสุนัขเขียนยังไงคะ นก เขียนอย่างไรนะคะ ภาษาอังกฤษ รัก เขียนอย่างไร มีนะคะ สัตว์เลี้ยง ข้างใต้ ข้างบน ข้างใน เขียนอย่างไรคะ ภาษาอังกฤษ เขียนเสร็จนะคะ ลงชื่อ เขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับคาบนี้ครูขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ